มือมาจากสวนไม่ได้ล้างนะมือ โอ้ ดูดิ ดูเนื้อ ดูเนื้อ มือมาจากสวนเด้อเพื่อนๆ อ้าว ฝนตก โอ้ย เดี๋ยว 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 ไปก่อน ไปก่อน ฝนตก โอ้ย อันนี้จะหวานฉ่ำๆ หวานฉ่ำๆ เนื้อมันจะคนละอย่างกันอะ เพื่อนๆ เอ้ย เพื่อนๆ ว่าจะเก็บ ไม่ได้เก็บหรอก ฝนตกนะ ไปต่อ ไปต่อ อันนี้กับอันนี้ก็คนละอย่างกัน กับอันนู้นก็คนละอย่างกัน โอ้ย ไม่เคยเห็นสุกเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอ้ย ไม่เคยเห็นติดลูกเยอะขนาดนี้เลยนะต้นนี้ นี่ดูเพื่อนๆ นี่ โอ้ อันนี้หมดแล้ว <laughs> เห็นไหม เผลอแป๊บเดียวไปหมดแล้ว ไปข้างล่างนะ ไม่ใช่ไปไหน ไปข้างล่าง แต่เนื้อมันจะ โอ้ย พี่หมื่นมาตัด ดูดิ พี่หมื่นมาตัดกิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย มาแอบปีนบันไดตัดกิ่งพรุน <laughs> เนื้อมันจะออกนิ่มๆ อ่ะ ยายไปกวนวันนั้นไม่ได้เลย ไม่เป็นไร กินตัวนี้ แล้วก็จะมาตัวนี้ นี่ อุ้ย เพื่อนๆ นี่ นี่ อันนี้น่าจะโดนฝน มันก็น่าจะแตกนะเนี่ย เพราะว่ามัน โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวยายก็เก็บ โอ๊ย สุกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เอาไปไว้ มันจะไม่ปิดสีม่วงนะ โอ้ย ฝนตกเพื่อนๆ เอ้ย ไป กินยังไงจะหมด กินไม่หมดหรอก มันน่าเสียดาย มันน่าเสียดายไหมล่ะเนี่ย <laughs> ข้างบ้านวันนั้นยายไปเอาลูกแอปริคอต เอามาถึงบ้านสักพัก เขาทักมาแชทมา เธอจะเอาลูกพรุนไหม ว่าเงี้ย ฉันเก็บมาได้ตะกร้าหนึ่ง เก็บแล้วนะ ยายบอก โอ๊ย ยายมีเหมือนกัน ว่าอย่างงี้นะ โอ๊ย โอ๊ย ซักผ้าไว้ เอาไงล่ะทีนี้ยาย <laughs> ดูพยากรณ์อากาศบอกฝนไม่ตก เว้ย เมื่อวานซักไปเครื่องหนึ่ง ไปเพื่อนๆ ยาย เน่า เน่า ไม่เน่าเพราะหนอนนะ เน่าเพราะฝน อุ้ย นู่นข้างบนเพื่อนๆ เอ้ย นี่ อู้ นี่ ตรงนี้เป็นพวงเป็นพวงเลยเพื่อนๆ นี่ เออ ปีนี้พอได้กินหน่อย ไม่ใช่ฝนตกมาเน่าหมดนะ ไปเข้าบ้าน เดี๋ยวไปทำน้ำดองแอปเปิลไว้ให้มันเย็น เดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วค่อยมาเก็บ นี่ จะสุกแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ ดู แต่ว่าอันนี้สุกก็ไม่ได้กินหมดหรอก ร่วง ร่วงไวมาก โดนชุยๆ ก็ร่วงเลย นั่น เห็นไหม ยังไม่ได้เก็บเลย ไปแล้ว หวานแล้วอะ ได้แล้ว สำหรับเรานะ จิ้มพริกเกลือ ได้แล้ว รสชาติฝรั่งนะเนี่ย รสชาติฝรั่ง ตอนเนี้ย เนื้อฟูๆ กรอบๆ ตอนนี้คือ รสชาติฝรั่งเนาะ ยังไม่สุก ถ้าสุกก็จะหวาน